ส่วนที่กำแพงเพชรเนี่ยนะคะน้ำป่าจากเทือกเขาคลองลานก็ไหลหลากลงมาตามคลองสวนหมากและคลองแม่นารีไหลเข้าท่วม5หมู่บ้านของตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองกำแพงเพชรกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากและรุนแรงส่งผลทำให้ประชาชนกว่า300หลังคาเรือนตั้งตัวกันแทบไม่ทันต้องเร่งขนย้ายสิ่งของแล้วก็อพยพคนออกไปอยู่บนที่ปลอดภัยระดับน้ำตอนนี้มีความสูงประมาณ1เมตรค่ะรถเล็กทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้ สถานการณ์ล่าสุดคือทางอบต.บรรเทาสาธารณภัยและกรมทหารพรานที่ 35 ได้เร่งช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของที่ถูกน้ำท่วมไปยังพื้นที่ชั้นบนของบ้านแล้วขณะเดียวกันก็ได้นำรถบรรทุกขนาดใหญ่บรรทุกทั้งน้ำและอาหารไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนตามบ้านเรือนพร้อมกับบริการรับส่งประชาชนที่ต้องการเดินทางออกจากพื้นที่น้ำท่วมรวมทั้งรับผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บที่ถูกสัตว์เลื้อยคลานกัดเป็นแผลบริเวณหัวเข่าไปรักษาที่โรงพยาบาลด้วย สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ตำบลนาบ่อคำล่าสุดระดับน้ำเริ่มลดลงมานะคะเกือบ50เซนติเมตรแต่ว่าในพื้นที่ก็ยังมีน้ำท่วมขังสูงอยู่ราว 30-50 เซนติเมตรถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มก็คาดการณ์ว่าน่าจะกลับสู่สภาวะปกติได้ภายใน2วันนี้ค่ะ